การแปรรูปนะคะในส่วนของทุเรียนพื้นบ้านของตาชีค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นของดีเมืองยะลาไปแล้วนะคะ การันตีในเรื่องของความอร่อยค่ะ ค่ะพาไปชมนะคะในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อหมดฤดูของผลไม้นะคะ ทุเรียนซึ่งผ่านการฟรีซดรายก็ได้นำค่ะมาแปรรูปตามออเดอร์ที่ลูกค้าได้มีการสั่งเอาไว้ รวมไปถึงส้มแขกด้วยค่ะ ถึงเวลาก็ต้องนำมาใช้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งวันนี้ค่ะทางกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์การเกษตร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนหมู่สองบ้านตาชีตำบลตาชีอำเภอยะหาจังหวัดยะลานะคะขึ้นชื่อในเรื่องของการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร มานานถึง สิบหก ปีค่ะ ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า ยี่สิบ คน ซึ่งผลิตภัณฑ์นะคะเด่นหนึ่งในนั้นก็คือที่ขึ้นชื่อก็คือในเรื่องของรสชาติความอร่อย ก็จะเป็นการนำทุเรียนบ้านค่ะมาแปรรูปเป็นทุเรียนกวน ติดลำดับต้องบอกว่าติดดาวเลยค่ะ ห้า ดาวนะคะของจังหวัดยะลา ซึ่งการทำทุเรียนกวนของที่นี่ค่ะ จะใช้เครื่องในการกวนระยะเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ ถึงจะนำไปบรรจุเป็นผลิตภัณฑ์นายกมลภูลสวัสดิ์ประธานกลุ่มนะคะ ก็เผยว่าทางกลุ่มค่ะจะแปรรูปเกี่ยวกับผลผลิตทางการเกษตร โดยเป็นผลผลิตในชุมชนตาชี เพื่อช่วยชุมชนให้ขายผลผลิตแข่งกับพ่อค้าคนกลางที่กดราคาในบางช่วง และช่วยชาวบ้านค่ะที่เลิกจากการกรีดยางไม่มีให้มีรายได้เสริม บางคนค่ะพอถึงฤดูกาลของทุเรียนก็จะหยุดกรีดยางมาทำทุเรียนเลยค่ะ เน้นช่วยเหลือชุมชนประเทศชาติรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ก็มีหลายอย่างค่ะ ทั้งทุเรียนกวน ทุเรียนทอดกรอบ มังคุดกวน ส้มแขกแช่อิ่ม ผสมน้ำผึ้งค่ะ ก็ได้ ห้า ดาวเหมือนกันนะคะ รวมทั้งทุเรียนกวนก็ติด ห้า ดาวเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ค่ะก็มีขิงกรอบ ซึ่งลูกค้าการันตีเลยค่ะว่ากรอบแล้วก็อร่อยจริงๆ คุณรัตดาพรหมสุขค่ะ อีกหนึ่งคนนะคะ เป็นต้องบอกว่าเป็นสมาชิก เป็นที่ปรึกษาผู้ช่วยกรรมการกลุ่มก็บอกว่าการผลิตค่ะจะเน้นความสะอาดละเอียดนึกถึงผู้บริโภคเป็นหลัก ช่วยเหลือชุมชนที่แท้จริง ขับเคลื่อนค่ะให้ได้เป้าหมาย ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเป็นกลุ่มค่ะที่ได้รับการยอมรับของตำบลตาชีว่าอร่อยสะอาด ส่วนทางด้านของการตลาดนั้นนะคะ ก็จะมีการขายผ่านทาง Facebook ฝากร้านค้าค่ะ ที่ผ่านมาในช่วงของโควิด สิบเก้า ไม่ได้รับผลกระทบอะไรค่ะ ผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ ที่แช่แข็งไว้สำหรับการนำมาแปรรูปก็จะมีขายตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งตลอดทั้งปี สินค้าไม่ขาดนั่นเองค่ะ